ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับแล้วก็ปีนี้อุณหภูมิสูงมากๆเลยนะครับเป็นประวัติการบางพื้นที่นี่ขึ้นไปถึง สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า องศานะครับวันนี้เลยจะมาพูดถึงต้นไม้ที่ทนแล้งทนร้อนได้ดีนะครับที่อยากจะนำไปปลูกกันนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่ขาดน้ำน้ำน้อยนะครับก็ไปปลูกช่วงฤดูฝนเอานะครับตัวอย่างอย่างเช่นนะครับถ้าเราอยากจะปลูกต้นไม้อย่างถ้าที่บ้านเราเราปลูกเป็นไม้กระถางนะครับทนแล้งน้ำน้อยนะครับก็คือต้นเฟื่องฟ้านะครับต้นเฟื่องฟ้าเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้ดีนะครับต้นนี้นะครับปลูกเป็นไม้ตัดแต่งนะครับเป็นไม้พุ่มไม้รอเลื้อยก็ได้นะครับต้นเฟื่องฟ้าดอกมีหลากสีนะครับสีชมพูสีขาวสีแดงนะครับสีเหลืองโอ้เยอะแยะนะครับสวยงามนะครับหากคนที่อยากจะปลูกต้นไม้และมีดอกสวยๆแต่ทนแล้งน้ำน้อยแนะนำเฟื่องฟ้าไม้พุ่มนะครับต่อมานะครับไม้ยืนต้นให้ร่มเงานะครับแนะนำต้นเหลืองปีดียาธรนะครับหรือต้นตะเบบูย่าต้นนี้นะครับเป็นต้นไม้ที่เทศบาลหรือกรมทางหลวงชอบมาปลูกไว้ข้างทางนะครับให้ร่มเงาต้นนี้นะครับปลูกบนฟุตบาทนะครับก็คือต้นนี้นะครับจะทนแล้งได้ดีเป็นไม้ผลัดใบนะครับถามว่ารากใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่มากนะครับต้นนี้นะครับก็พอสูสีพอปลูกและตัดแต่งควบคุมรากได้นะครับอ่าเขาถ้าตอนที่ไม่ออกดอกนะครับพุ่มเขาก็ใบเขาก็จะหนาทึบเหมือนกันนะครับพอให้ร่มเงาเป็นต้นไม้ที่ไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็อาจจะสูงอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรนะครับโตเต็มที่เขานะครับสำหรับต้นเหลืองปีดียาธรนะเวลาออกดอกผลัดใบนะครับผลัดใบทั้งต้นเลยนะครับออกดอกสีเหลืองนะครับดอกเป็นรูปแต่เป็นพวงเป็นช่อสวยงามมากเลยนะครับสำหรับต้นเหลืองปีดียาธรนะครับต้นต่อมาต้นนี้นะครับบางคนอาจจะว่าโอ้โหใช่เหรอก็คือต้นนี้นะครับอาจจะเป็นต้นไม้ที่คนบอกว่าเออไม่อยากจะปลูกในบ้านแต่ผมจะบอกไว้นะครับต้นนี้เขามีหลากสีนะครับก็คือต้นลีลาวดีนะครับลีลาวดีเป็นต้นไม้ในตำนานที่นิยมใช้ในการจัดสวนสไตล์บาหลีนะครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับมีทั้งดอกสีเหลืองสีขาวสีชมพูสีแดงนะครับเวลาปลูกริมน้ำนะครับดอกเขาร่วงตกลงมายังน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นลำธารน้ำตกหรือสระว่ายน้ำนะครับมันจะให้บรรยากาศแบบสปาผ่อนคลายสวยงามและดอกเขามีกลิ่นหอมนะครับถึงแม้บางชนิดบางสายพันธุ์จะผลัดใบนะครับแต่ว่านะครับลีลาวดีนะครับข้อดีเขาคือรากเขาไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับบ้านพื้นที่แคบที่อยากจะปลูกเพื่อให้ร่มเงานะครับต้นไม้ชนิดนะครับโตสูงอยู่ที่ประมาณห้านะครับ ห้าถึงสิบ เมตรเหมือนกันนะครับต้นนี้ครับเป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่นะครับไม่ถือว่าเป็นไม้ยืนต้นนะครับถ้าเป็นไม้ยืนต้นก็อยู่ในกลุ่มยืนต้นขนาดเล็กนะครับสามารถที่จะปลูกในบ้านพื้นที่แคบให้ร่มเงาและมีดอกกลิ่นหอมนะครับรากไม่ใหญ่มากนะครับต้นลีลาวดีนะครับวันนี้สามต้นครับสำหรับคนที่บ้านพื้นที่แล้งนะครับร้อนนะครับจัดไปครับ